สวัสดีครับ คลิปนี้ก็นึ่งกลอยใส่บุญสังฆทานนะครับ ก็เริ่มเอาเตาออกมาตั้งครับ นับแล้วก็65เตาครับ เริ่มนึ่งตั้งแต่เวลาบ่าย 2 โมงครับ นึ่งไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะแล้วครับ นับแล้วก็65เตาครับ นึ่งหมุนเวียนวนไปครับ
ลอยละลอย
จนแล้วครับ
มึงจะตายกูน่ะเสีย
ข้อยถ่ายเตาพูดบ่ได้ถ่ายเจ้า
มึงจะตายมากูจะ
โอ้ยเจ้าแกจะหันดักมาแม่
ยังมึงเป็นเหี้ยวะ
ต่อตายจบคลิปเอา เออ มือจะสั่น เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
นึ่งสุกแล้วก็จะขนมาเทใส่โอ่งไว้นะครับ เทิงศาลาครับ นึ่งกลอยก็นึ่งเอาห้าโอ่งครับ แต่ก็เหลือโอ่งอยู่สองหม้อใหญ่ครับหม้อที่เห็นครับ กวนข้าวปาดปลากอก็ได้อยู่200กว่าถาดครับ เกือบ300ครับ
มา
โอ้ย กูบ่ได้มากิน กูบ่ให้เขาปากเออเนี่ย
ถ่ายเอาแต่หลังมันบ่เห็นเหงา
มึงยังเด็กกูเลยเลยล่ะ
บางสาว ก็แซ่บปัง ไป ภารกิจ
ไปโรงพยาบาล เยี่ยมพี่น้องเยี่ยม สุดยอดมันบ่เอื้อยน้องเฮ็ดนั่นน่ะ พิมพ์ไปกะละมังนี่ครับก่อน พิมพ์ไปกะละมัง
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆแกง พามาเบิ่งบรรยากาศการนึ่งกลอยครับ เป็นภาพที่สวยงามครับ
มาแล้วแต่จะชอบ
นั่นนั่นนั่นเอ้ยนั่นเพิ่นเมื่อแล้วบ่ มันมาอาบ มันละเมื่อแล้วบ่
มาดอก มันมาอาบน้ำเดี๋ยวมันมา มันสิมาอยู่
เราก็ได้ทานไก่อยู่
มีอะไรบ่เอาผู้สาวเด้อ ที่แรกเราไม่ห้างก็บอลตาว่านี่แบบ
แต่ว่ามีหางที่ซิปเราก็เฮ็ดมาเรื่องอยู่ไม่รับ
เอาไม่ห้างกาว่าเขาเฮ็ดเป็นกับเปิด
เอารถปิกอัพเด้อมา
มีตาบังวะ
จังไหนนี่นะ
ได้ได้ มีตาบัง มีตาบัง
สวัสดีค่ะพี่น้อง
ได้แล้วก็เบาไปปิดเนี่ย
พูดนั่งไทย นั่งไทยไหมนั่งไทยไหม แล้วครับแล้วครับ เมื่อนอนครับบัดนี้ครับเมื่อนอนครับ
อีกที่มัน ไม่ว่า
5 ทุ่มครับ5 ทุ่ม 5 ทุ่มครึ่งครับ5 ทุ่มครึ่ง พอตอนยำเช้าก็มาแพ็คใส่จานครับ ใส่ถุงนำครับ ไปแจกคนครับ ส่งก้อยใส่ บักพร้าวครับ แพ็คใส่ถุงครับ ใส่จานครับ เตรียมถวายพระครับ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ